สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ในวันนี้เราจะมาศึกษา เรื่องของความน่าสนใจของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือกันนะครับ อย่างที่ท่านผู้ฟังได้ทราบในคลิป ก่อนหน้านี้แล้วว่า ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นบุคคลที่ มีความเงียบ นะครับ เป็นคนที่เข้าถึงได้ยาก จิตใจมีความเมตตากรุณา มีความกล้าหาญนะครับ สมาธิจิต ดีมากจากการสั่งสมมาข้ามภพชาติ บางคนเข้าถึงจิตสัมผัสที่ละเอียดสามารถรับรู้ถึงพลังงาน ต่างๆ หลายคน มีขีดความสามารถในการรู้เหตุการณ์ต่างๆในอนาคต นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ล่วงรู้ได้เฉพาะตนนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่ มีญาณบารมีที่สูง จะสัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้ นะครับ ทีนี้มาดูว่า บุคคลที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีความน่าสนใจอย่างไร โดยบุคลิกลักษณะโดยทั่วไปแล้ว เขาจะเป็นคนที่มีความฉลาด คิดวิเคราะห์เก่ง มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความรักอิสระ แต่ก็มีความเย็นชาหยิ่งยโส เป็นตัวของตัวเองสูง ดังนั้น อาจจะมีบางคนก็ไม่ชอบบุคลิกของเขานัก เพราะเขาไม่เป็นไปตามที่สังคมคิดเท่าไหร่ เขามีความคิดของตัวเอง หากมีการตั้งเป้าหมายแล้ว เขาจะมีความมุ่งมั่นต่อจุดมุ่งหมายสูง จะทุ่มเทเพื่อไปสู่เป้าหมายของตัวเอง และมีความพยายามต่อสิ่ง ที่อยากทำให้สำเร็จนะครับ ทีนี้ มาดูลักษณะนิสัยที่เด่นของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือที่ หาได้ยากในคนทั่วไปนะครับ ประการแรกก็คือเขามีความอดทนที่สูงมาก จากที่ได้เล่าให้ท่านผู้ฟังฟังมาแล้วว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น โดยนัยยะนั้นคือกลุ่มเทพเทวดาที่อาสาลงมาเกิดในโลกมนุษย์ ท่ามกลางภัยอันตรายต่างๆ พวกเขามีความปรารถนาที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างกุศลบารมีให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นไป ดังนั้นภารกิจครั้งนี้จึงมีความเสี่ยงอันตราย และต้องใช้ความอดทนที่สูง ดังนั้น ความอดทนที่สูงมากจึงเป็นลักษณะประจำตัว ที่มีในบุคคลที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้แทบทุกคนนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเขาตั้งเป้าหมายในชีวิต ที่เป็นเป้าหมายที่ยาก เขามีความเชื่อในความสามารถของตัวเอง และเขาจะไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคต่างๆ และมีความใจเย็นต่อการรอคอยที่จะทำให้เป้าหมายนั้นเป็นจริงขึ้นมา ประการต่อมาเขาเป็นคนพูดจริงทำจริงนะครับ หรืออาจจะใช้วลีว่าพูดน้อยแต่ต่อยหนักได้ เขาจะพูดออกมาในยามที่จำเป็น หรือพูดในเรื่องที่เขาสนใจ เขาจะชอบวิจารณ์โดยเลือกคำพูดที่ตรงไปตรงมา บางครั้งเขาจะพูดตรงๆจนเหมือนขวานผ่าซาก ถ้าหากคุณพบผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือกำลังวิจารณ์ผลงานของคุณอยู่ อยากให้คุณนำคำวิจารณ์ของเขาไปแก้ไข เพราะถ้าหากคุณได้นำคำแนะนำไปแก้ไขแล้ว ผลงานของคุณนั้นก็ยากจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ เพราะคำพูดของเขานั้นตรงไปตรงมา มาจากการกลั่นกรองข้อมูลอย่างรอบด้าน และเขาอยากจะทำให้สิ่งที่คุณมาปรึกษาเขานั้นมีผลงานที่ดีขึ้นนั่นเอง ประการต่อมาจิตสัมผัสเขามีความละเอียด ดังนั้นเขาจะรู้สึกมีความไวต่อสถานการณ์รอบตัว สัมผัสต่อพลังงานต่างๆ ไม่ว่าเชิงบวกหรือเชิงลบ แต่เขาแสดงออกไม่เก่ง ภายนอกอาจจะดูเป็นคนเย็นชา ใบหน้าไร้ความรู้สึก แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเลย เขาก็เป็นมนุษย์ปุถุชนเหมือนคนอื่นนะครับ ยังมีอารมณ์มีความรู้สึก เพียงแต่เขาซ่อนความรู้สึกเก่ง และเขามักจะเลือกที่จะซ่อนความรู้สึกของตัวเอง ไม่ให้ผู้อื่นได้รับรู้นั่นเอง ประการต่อมาคือ เขาเป็นผู้ที่มีความหยิ่งทะนงตน เนื่องจากเขาเป็นคนมีความฉลาดมีเหตุผล มีความคิดที่ผู้อื่นอาจมองไม่เห็น ทำให้เขาสามารถมองทุกอย่างได้อย่างทะลุปรุโปร่ง ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีความสามารถในการเรียนรู้ หรือมีทักษะในด้านต่างๆ อย่างมหาศาล เขาสนใจเรียนรู้เรื่องใดแล้ว เขาจะเรียนรู้ไปถึงปรัชญาของสิ่งนั้นเลยทีเดียว เขามักจะเป็นผู้ให้คำปรึกษาประจำกลุ่ม หรืออาจถูกเลือกให้เป็นหัวหน้ากลุ่มไปเลยก็ได้ ในเรื่องของความรัก หากท่านต้องการจะจีบผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ อาจเป็นเรื่องยากและใช้เวลานาน เพราะคนที่เขารู้สึกสนใจต้องมีความสามารถพอกับเขาเลยทีเดียว ปกติเขาเป็นคนฉลาด ดังนั้น ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงรักผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ คุณควรจะศึกษาความคิดการอ่านของเขาให้ดี พยายามชวนคุยในเรื่องที่เขาชอบเป็นประจำ ก็อาจทำให้เขาสนใจคุณขึ้นมามากขึ้น แต่ต้องให้ระยะเวลาในการเข้าหา เพราะโดยบุคลิกและนิสัยส่วนตัวแล้ว เขาไม่ได้เป็นคนที่ตกหลุมรักใครได้ง่ายๆ และเขาเป็นผู้ที่มีโลกส่วนส่วนตัวสูง มีความชอบความถนัด และอยากจะใช้เวลาไปกับสิ่งที่เขาชื่นชอบ ประการต่อมา ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเป็นผู้ที่มีศักยภาพในการเรียนรู้สูงจากจิตที่มีสมาธิดีมาก หนังสือคืออาหารสมองของพวกเขา เขาจะไม่ชอบสถานที่ที่มีเสียงอึกทึกครึกโครม หรือสถานที่ที่มีคนเยอะๆ เขาเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกมากมาย คุณอาจหาคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือได้จากสถานที่ต่างๆที่เป็นแหล่งเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุด ห้องสมุดออนไลน์ สถานที่เงียบสงบ เพราะสถานที่ต่างๆเหล่านี้ไม่เคยทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่าย แต่เขาจะรู้สึกผ่อนคลายและมีพลังเพิ่มขึ้น ประการต่อมาคือการเป็นผู้ที่มีสมาธิสูง จากการสั่งสมมาข้ามภพชาติ จะเห็นว่าเขาเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆได้อย่างรวดเร็ว เขาจะไม่วอกแวกต่อสภาพแวดล้อมที่เข้ามารบกวนง่ายๆ เมื่อสิ่งใดที่ตั้งอกตั้งใจแล้ว เขาจะมีสมาธิสูงและจดจ่อต่อสิ่งที่กำลังทำอยู่อย่างมาก ทำให้คนอื่นทั่วไปมองเห็นว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นไม่ว่าจะสนใจในเรื่องอะไรก็จะเก่งไปซะทุกเรื่อง ประการต่อมาคือมีความจริงจังต่อสิ่งต่างๆ คุณจะพบได้ว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ ไม่ค่อยจะมีความคิดที่สนุกสนาน ร่าเริง หรือตลกโปกฮาในเรื่องไร้สาระ หรือหยอกล้อกันไร้สาระไปวันๆ แต่เขาชอบที่จะวางแผนเกี่ยวกับชีวิต และมีวิธีการไปสู่เป้าหมายต่างๆ ให้ประสบผลสำเร็จ บางครั้งเขาจะมีสีหน้าที่เรียบเฉย แม้เพื่อนเขาเอามุกตลกต่างๆมาล้อเล่นก็ตาม หลายครั้งที่มุกตลกของเพื่อนๆที่เคยใช้ได้ผล แต่มาใช้กับผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือแล้ว กลายเป็นเล่นมุกแป๊กนั่นเอง อย่างไรก็ดี ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้มีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมาย ที่น่าค้นหาและเรียนรู้ เป็นผู้ที่มีเสน่ห์อย่างลึกลับ ซึ่งอย่างไรก็ดีหากคุณได้มีโอกาส ได้ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือมาเป็นเพื่อนคู่คิดหรือคู่ใจ ก็จะนับได้ว่าคุณเป็นผู้ที่มีโชคดีอย่างมากในชีวิตนะครับ ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือความน่าสนใจของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือครับ สวัสดีครับ